มื้อนี้ก็จะมาขอแบ่งปันการพับเหรียญโปรยทานดอกพุฒตาลสวยๆแบบนี้จ้า วัสดุอุปกรณ์ของเฮาก็จะมีกรรไกร แหนบ เงินเหรียญบาท ริบบิ้นสีขาวขนาดความยาว 33 เซน สีแดงขนาดความยาว 23 เซน จากนั้นให้เพื่อนๆพับสีขาวลงมา 10 เซน แล้วก็ขึ้นฐานสี่ การขึ้นฐานสี่จะใช้เส้นสั้นอยู่ข้างบน เส้นยาวอยู่ข้างล่าง สานไขว้กันทั้งสี่เส้น ดึงให้กระชับ หาเหรียญมาใส่ พับเส้นสั้นทั้งสี่เส้นเพื่อสอดเก็บเหรียญ พลิกกลับด้าน พับเก็บเส้นสั้นอีกรอบหนึ่ง หลังจากสอดเส้นสั้นทั้งสี่เส้นแล้วให้เพื่อนๆบีบริบบิ้นให้แน่น พลิกกลับด้าน ขึ้นฐานรอบแรกกันจ้า โค้งริบบิ้นเข้าหาเจ้าของแล้วก็สอดใต้ฐาน นี่ค่ะ โค้งริบบิ้นเข้าหาเจ้าของแล้วก็สอดใต้ฐาน โดยให้ปลายริบบิ้นหันไปทางขวามือ ลักษณะแบบนี้จ้า หลังจากครบทั้งสี่เส้นแล้วให้เพื่อนๆนำเส้นสีแดงหรือว่าสีอื่นที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ มาสอดใต้ฐาน ความยาวที่ใช้ก็จะเป็น 23 เซนเด้อจ้า สอดใต้ฐานครบทั้งสี่เส้นแล้วก็รวบ เราจะหมุนประมาณรอบหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะหมุนไปประมาณรอบหนึ่งเลยเด้อจ้า สำหรับขั้นตอนนี้ ผู้ใดถนัดหมุนในทรงแบบใดก็ได้เด้อจ้า บ่ได้จำเป็นที่ทุกคนจะต้องหมุนคือกันค่ะ แล้วแต่มุมที่เราถนัดเลยเด้อจ้า หลังจากนั้นเส้นที่อยู่ข้างนอกสุดที่เป็นเส้นสีๆนี่ค่ะ ให้สอดเข้าใต้ฐานแล้วก็ปล่อยเส้นสีขาวออกไป เฮ็ดไปเรื่อยๆจนครบทั้งสี่เส้น โดยการใช้เส้นสีสอดเข้าใต้ฐานลักษณะแบบหงายริบบิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าใต้ฐาน นี่จ้า แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่ครบทั้งสี่เส้นแล้ว เส้นสีขาวให้เพื่อนๆสอดเข้าใต้ฐาน แล้วก็พลิกริบบิ้นให้เป็นลักษณะแหลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผลักริบบิ้นเข้ามามุมจ้า นี่ค่ะ สอดเข้าใต้ฐานลักษณะหงายริบบิ้น แล้วก็ใช้มือดันริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้จ้า ค่อยๆดึงเข้าไปให้มันพอดีจ้า บ่ต้องดึงแฮงเด้อจ้า เดี๋ยวมันจะหลุดค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้เราก็ใช้ความเบามือจ้า นี่จ้า เฮ็ดไปจนครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เราก็ใช้ความระมัดระวังเด้อจ้า เผื่อมันอาจสิหลุดได้ค่ะ ตอนดึงก็ค่อยๆใช้มือเตาะๆเข้า บังคับให้มันเข้าไปอยู่ในมุมนี้จ้า นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จัดระเบียบทั้งสี่เส้นนี่ค่ะ ทั้งสี่กลีบนี่ ให้มันสวยงามเด้อจ้า ค่อยๆดึงจัดระเบียบไปเรื่อยๆจ้า โดยเบามือเด้อจ้า หลังจากที่เราได้ตามที่เราต้องการแล้ว เส้นสีที่อยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ ให้เราโค้งมาข้างหน้า พาดไปใต้ฐาน แล้วก็พลิกริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็สอดค่ะ โค้งมาข้างหน้า พาดไปใต้ฐาน พลิกไปข้างหลัง แล้วก็สอด สำหรับเพื่อนๆที่สอดยาก หรือว่าผู้ใดที่มีปัญหาในการสอด ก็สามารถใช้แหนบหรือว่าอุปกรณ์คีบมาซอยได้เด้อจ้า แหนบเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับการเฮ็ดเหรียญโปรยทานเด้อค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าบางเทื่อมือเราอาจสิดึงยากค่ะ การใช้แหนบหรือว่าอุปกรณ์คีบมาซอยก็เป็นตัวช่วยสำคัญของเราได้เลยจ้า พลิกมาข้างหน้า พาดไปใต้ฐาน พลิกไปข้างหลังแล้วก็สอด เฮ็ดไปจนครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เพื่อนๆก็ระมัดระวังกลีบแรกมันจะหลุดนำเด้อค่ะ เพราะว่ามันยังบ่ทันได้มีตัวใดดัน ถ้าเราเฮ็ดกลีบที่สองเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมาดันกันพอดีค่ะ มันก็จะบ่หลุดค่ะ นี่ค่ะ ก็สิได้เป็นแบบนี้ หลังจากนั้นก็จัดระเบียบกลีบรอบที่สองอีก ให้มันสวยงามค่ะ ได้ตามที่เราต้องการแล้วก็สามารถใช้กรรไกรตัดได้เลยค่ะ ในคลิปก็จะเป็นกรรไกรซิกแซกขนาด 5 มิลเด้อค่ะเพื่อนๆ นี่จ้า ดอกสำเร็จก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ ผู้ใดสนใจเฮ็ดเหรียญโปรยทานก็สามารถเข้ามาเบิ่งในเพลย์ลิสต์ด้านล่างได้เลยเด้อจ้า